แล้วก็เพิ่มเติมใน TikTok ของคุณมาริยานะคุณอั๋นมาริยา ได้มีการนำเสนอมุมนี้ฮะ หลังจากที่ผู้นำ สมาชิกเอเปกมาประชุมเนี่ย
ค่ะ
นอนโรงแรมไหนทีนี้
พักที่ไหนบ้าง
ปรากฏว่าก็มีคนสนใจนะ
ค่ะ
คืออยากที่จะไปดูบรรยากาศไปตามรอยบรรยากาศบ้างเพราะว่าผู้นำเอเปกมาเนี่ยต้องหรูหราโรงแรมที่เขาเลือกนอนน่ะนะ
ค่ะ
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและภริยาพร้อมด้วยคณะได้เข้าพักที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพครับโรงแรมเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยนอกจากจะยืนหนึ่งเรื่องอายุแล้วแมนดารินโอเรียนเต็ลยังได้รับรางวัลให้เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของนิตยสารต่างๆแต่ถึงอย่างนั้นทางการจีนก็มีการปรับปรุงสถานที่เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของท่านผู้นำโดยเหมาทั้งโรงแรมและจัดเตรียมการรักษาความปลอดภัยแบบ
นี่
24 ชั่วโมงครับ คนที่ 5 เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิดอัลซาอูดมงกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียพร้อมด้วยคณะเข้าพักโรงแรมเดอะเซนต์รีจิสกรุงเทพเจ้าของรางวัลโรงแรมสุดหรูแห่งใหม่ระดับโลกเป็นโรงแรม 5 ดาวโมเดิร์นทันสมัยตั้งอยู่บนทำเลถนนราชดำริใจกลางย่านธุรกิจและศูนย์การค้าหลักของกรุงเทพมหานครวิวสวยมากๆครับ คนที่ 4 เอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสและคณะเข้าพักโรงแรมโซลแบงคอกโรงแรมสุด luxury ใน downtown ย่านสีลมภายใต้การบริหารดูแลของอาณาวีรันดาโดยโรงแรมดังกล่าวโดดเด่นไม่ซ้ำใครครับออกแบบโดยนักออกแบบชาวไทยและนักออกแบบแฟชั่นชาวฝรั่งเศสจนกลายมาเป็นความสง่างามแสนวิจิตรเหมาะอย่างยิ่งในการต้อนรับผู้นำฝรั่งเศสเพราะได้กลิ่นอายผสมผสานระหว่างไทยและฝรั่งเศสสะท้อนความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนั่นเองครับ คนที่ 3 สมเด็จพระราชาธิบดีฮาจี อัสซานันบุนเกียมูอัสซัดดิน วันดาวละ สมเด็จพระราชาธิบดีและนายกรัฐมนตรีแห่งอาณาจักรบรูไนดารุสซาราม พร้อมด้วยเจ้าชายอับดุลมาทีน พระราชบุตรลำดับที่ 10 และคณะได้เข้าพักที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพครับหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญแยกราชประสงค์ ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่คลาสสิกและมีเสน่ห์ผสานระหว่างความเป็นไทยดั้งเดิมกับความทันสมัยครับ คนที่ 2 ลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์พร้อมด้วยคณะเข้าพักที่โรงแรมปาร์คไฮแอทกรุงเทพ โรงแรมสุดอลังการที่ตั้งอยู่บนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเอมบ s ซีโดยกลุ่มเซ็นทรัลทุ่มเงินลงทุนกับโรงแรมนี้สูงถึง 7,000 ล้านบาทครับ บริการทุกระดับประทับใจ จนลีเซียนลุงถึงกับเอ่ยปากชม การต้อนรับของไทยสำหรับงานเอเปกและที่ปลาบปลื้มเป็นพิเศษครับ เห็นจะเป็นรสชาติอาหารไทยที่อร่อยถูกปาก จนต้องแชะภาพโพสต์ลงใน IG เลยทีเดียวครับ คนที่ 1 กัมลาแฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และดักลาส เอ็มฮอฟ สามี พร้อมด้วยคณะ เข้าพักโรงแรมอนันตราสยาม เป็นโรงแรมหรูหรา สไตล์คลาสสิก อยู่คู่ถนนราชดำริมานานกว่า 30 ปีครับ มีประวัติยาวนานผ่านการเปลี่ยนชื่อจากโรงแรมเพนิน
แต่ละโรงแรมนะฮ
ค่ะ
ซูล่า
ะก็ เป็นอีกหนึ่งการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปไกลๆว่าเรามีโรงแรมระดับมาตรฐานโลกอยู่มากมาย เป็นเมืองศูนย์กลางเป้าหมายการท่องเที่ยวระดับโลกอย่างแท้จริงนะฮะอันนี้เป็นรายงานพิเศษคุณอั๋นมารียาใน TikTok นะใครสนใจไปกดติดตามได้มีคนติดตาม TikTok ของคุณมาริยาเนี่ย 109,000 กว่าคนนะเยอะมาก
ค่ะ
นะนี่ปกป้องสถาบันรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อ้วนรักในหลวงนะฮะ